แฟนคลับเบลล่าไล่จีน่า รักกันอยู่ดีๆก็มีคนปล่อยข่าวลือมาให้ว่าคู่รักที่เลิกกันแบบเงียบๆช่วงปลายปีก็คือคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณี ทำเอาแฟนๆถึงกับงงว่าเป็นไปได้อย่างไร เพราะตลอดปีที่ผ่านมาเฮียเวียร์เขาก็ขยันหวานออกสื่อแถมยังเกริ่นว่าอยากแต่งงานแล้วด้วย แต่ทั้งคู่ไม่ปล่อยให้แฟนคลับตกใจกันนาน ล่าสุดเฮียเวียร์เขาโพสต์ภาพอวยพรปีใหม่แฟนโดยภาพตนเองและภาพเบลล่า ที่ไปเที่ยวด้วยกัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า สวัสดีปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียนรู้ปรับตัวยอมรับสิ่งที่ได้มาจากปีที่แล้ว และจะพัฒนาความคิดและจิตใจต่ออีกในปีนี้ ผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายและใจที่เข้มแข็งและแข็งแรง ผ่านพบเจอแต่คนดีๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ซึ่งแฟนคลับของทั้งคู่ก็เข้ามาคอมเมนต์สวัสดีปีใหม่ พร้อมพูดถึงข่าวที่ออกมาว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ อบอุ่นใจ เลื่อนรูปไปเจอน้องเบลล่า ก็แค่ข่าวลือของคนที่ไม่หวังดี ติ่งสบายใจ คู่นี้ไม่ชอบแก้ข่าว แต่ลงรูปไปชัดเจนไปเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอรูปเยอะๆนะคะเฮีย Happy New Year ค่ะพี่คะ จับมือเริ่มต้นเรื่องราวดีๆไปพร้อมกันนะ ล่าสุดก็มีการเคลื่อนไหวจากสาวเบลล่า โดยเธอได้โพสต์ภาพจากทริปเที่ยวกับหวานใจ โดยเฮียเวียเป็นผู้ลั่นชัตเตอร์ให้เองกับมือ เพื่อตอกย้ำรักหวานว่าคู่เรานั้นยังรักกันดี ไม่มีข่าวเลิกกัน เหมือนที่ชาวเน็ตหลายคนมโน แถมพี่เวียยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ไปอีกว่าแจ่มจริงๆ รักหวานฉ่ำกันแบบนี้ว่าแต่จะมีข่าวดีลั่นระฆังวิวากันเมื่อไหร่ล่ะคะ แต่จากเหตุการณ์นี้เมื่อเข้าไปดูรูปภาพของสาวเบลล่าที่โพสต์นั้น ด้านสาวจีน่าเดอะเฟสก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าแวะโลกหน่อยไหม งานนี้จะมีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับของสาวจีน่าอย่างหลากหลาย ซึ่งในหลายคอมเมนต์ได้กล่าวว่า สาวจีน่านั้นตีสนิทสาวเบลล่า และพยายามเกาะกระแส อีกทั้งยังมีคอมเมนต์ขับไล่สาวจีน่าให้ออกจาก ไอ จี ของเบลล่าอีกต่างหาก แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาชี้แจงว่าทั้งสองสาวรู้จักกัน และสนิทสนมกันอยู่แล้วนั่นเอง และมีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮียเวียเป็นคนรักเดียวใจเดียวบอกไว้เผื่อไม่รู้ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้เพราะข่าวคราวของสาวจีน่าและสาวมุกและหนุ่มทอยนั่นเอง